ไอ้หัวเถิกหน่อยตัวนั้น
สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC สู่ผู้ทุกคน วันนี้กับวันที่ 22 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิง งัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ
เป็นตาอัน
แม่ลูกลูกผู้พ่
ตัด ให้มันนั่น
อพันธุ์เพิ่นนี่ KF68 เด้อครับเด้อมีใบมีหลอดให้อยู่เนาะครับเนาะ
ปกติ
ใบอยู่ในบ้านครับผมใบหลอดอยู่ในบ้าน แต่ว่ามีใบมีหลอดชัวร์ 100% ครับผม งัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาของแท้เลยนะครับเด้อ นี่นะครับ ตัวลูกเพิ่น เนื้อหนังหลายครับผม หลายเป็นหลายย่นเป็นย่นย่นเป็นย่นนะครับเนาะ ตามสไตล์ KF68 แล้วครับผม พุ่นนะครับเนื้อหนังเพิ่น นี่เนาะครับเนาะ ความย่นความย่อนความหนานี่ บ่เป็นสองร่องตัวใดครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนครับ มองหางัวสายพันธุ์ดีๆเนาะครับเนาะ อยากเอาไปเป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงได้กันนะครับเด้อตัวนี้เนาะครับเนาะ ตัวนี้มันแม่เพิ่นนะครับเด้อตัวใหญ่เพิ่น ตัวแม่เพิ่นกับผ่านการมีลูกมาสองตัวครับ นี่ ตัวที่สามก็สิล้อผสมนะครับนี่ เพิ่นเลยครับบรรทายเพิ่น เชฟเพิ่น เอาหางไงเนาะครับเนาะ พอพันกับ KF68 มีใบไม่หลอดให้ด้วยครับเด้อ ที่สำคัญก็ได้ เพิ่นเลยครับความย่นความย่อนเพิ่น
ขี่รถมาหันเขาเจ้าขุดวัดมันบ่
แฟนเพจแฟนครับเคยมักอยากได้เอา ไปเลี้ยงต้อยไว้เป็นพอพันธุ์คุ้มฝูงได้การนะครับเด้อ ที่สำคัญนี่มันมีใบไม่หลอดให้แล้วครับผม ขาหลังเหยียดตรงเป็นตรงครับผม กีบเล็บกีบเท้างามดีแล้วครับเด้อ ออกตามสไตล์ KF นะครับผม KF68 กับ31นี่ก็ สีหนาๆย่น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 สิแหละครับผม ทุกตัวนะครับเนาะขาหลังเหยียดตรง ลึงคอลึงท้องหลายครับผม หลายเป็นหลายนะครับ นะครับหนังคอเพิ่น จังไปเบิ่งแม่เพิ่นเนาะครับเนาะเบิ่งตัวลูกเพิ่นก่อน ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วก็
ลูกได้5 เดือนโอ้4 เดือน <laughs> 4 เดือน
แม่ยังมันสมเนาะ
เออ
แม่ยังบ่ทันสมครับผม ลูกได้4 เดือนนี่ครับ 115 120เลยครับความสูง คุณนะครับความย่นความย่อนเพิ่นเบิ่งเลยครับผมไปเบิ่งตัวแม่เพิ่นน้ำกันมันครับ นี่นะครับตัวแม่เพิ่น ความสูงแม่เพิ่นนี่ก็จะอยู่ได้145บวกนะครับเด้อ ความสูงได้อยู่นะครับเนาะ145บวกแม่เพิ่น ผ่านการมีลูกแล้ว2ตัว ตัวที่2กับตัวนี้แหละครับผมติดแม่เพิ่นนี่เนาะครับเนาะ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลอยู่ แม่นี่เนาะครับเนาะ หางเลึกหางลามนี่ครับคุณเหรอครับ หางจุหยาเลยนะครับเนาะหางเพิ่น เบิ่งจะจ่อจีบเล็บจีบเท่าก็งาม งัวอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาบ่ต้องห่วงครับผมพุ่นเหรอครับ แห่หญ้าแค่ๆพุ่นเหรอครับจูดินเลยนะครับเนาะหางเพิ่น บรรทายเพิ่นบานครับ เรื่องคอเรื่องท้องก็ตามนี่เลยเด้อครับเด้อ ตามที่แฟนเพจแฟนคลับเห็นเนาะครับเนาะ เป็นงูครบเครื่องเรื่องมดบดครับผม บ่บกพร่องหม่องใดเนาะครับเนาะ เรื่องบดบด นะครับบรรทายเพิ่น ลูกเพิ่นก็ได้ 3-4 เดือนเนาะครับเนาะ เอาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้ยาวไกลเลยครับนี่ งัวคมนี่เนาะครับเนาะ แต่ว่าตัวแม่เพิ่นนี่มีนมติ่งหนึ่งนะครับเด้อ มีอยู่ติ่งหนึ่งนะครับเนาะ ตัวแม่เพิ่น สี่หัวนมกับอีกหนึ่งติ่งนะครับผม ติ่งไม่ใหญ่นะครับเนาะติ่งหน่อยอยู่ นั่นนะครับ แม่เพิ่นก็เป็นงัว แดงแดงเข้มเข้มปอดปอดนะครับเนาะ ความแดงความเข้ม ความปอดปอดเนี่ยบ่ต้องห่วงครับผมบ่มีสีอื่นแต้งแต้มเลยหรอครับนี่ นั่นแหละครับผม เบิ่งบาดเป็นยางก่อนครับ หางเล็กหางลามเนี้ยนี่ก็สุดยอดเลยครับงัว หายากเติบอยู่เนาะครับเนาะ เบิ่งไปหาอยู่กินอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านครับ ความสูงนี่ได้อยู่แล้วครับเด้อ145บวกขึ้นไปเนาะครับเนาะ ครับเบิ้งรอบๆตัวเพิ่นอีกเทื่อนึงครับผม ความเข้มสีของเพิ่นนี่ บ่ต้องห่วงนะครับนะ แดงแดงเข้มเข้มปอดปอดเนาะครับเนาะ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับผม บ่มีสีอื่นแต่งแต้มเลยนะครับเนาะ ในด้านราคาก็เปิดไว้บ่หลายนะครับเด้องัวแม่ลูกผมนี่นะครับเนาะ ราคาเปิดไว้75,000ครับผม งัวทรงลูกดีๆแนวนี้ได้การนะครับผม ก็เป็นประจักษ์เห็นลูกเพิ่นแล้วเนาะครับเนาะ เบิดเท่านั้นนะครับงัวเลี้ยงลูก ดีแนวนี่ทรงลูกดีแนวนี่ สำหรับแฟนเพจแฟนครับมองหาอยู่ก็ได้การมาพอดีเนาะครับเนาะออกสไตล์บามันไทยใหญ่เฮาเลยนะครับเด้อ นั่นแหละครับผมหัวนมเพิ่นติงหัวนมเพิ่น นั่นนะครับเนาะ เรื่องคอเรื่องท้องหลาย แดงแดงเข้มเข้มปอดปอดในราคา75,000ครับผม โอ้นะครับ ความสูงแม่เพิ่นก็ได้145อยู่ครับผม145บวก ราคามิตรภาพนะครับเด้อราคาเนี่ย แถมส่งฟรีทั่วภาคอีสานนะครับเด้อ ในราคาที่เปิดไว้นะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานฮั้วเฉ่าเย่าส่งให้ฟรีนะครับเด้อ ในด้านรับประกันก็คือเก่าแล้วครับผม ขาทกขาถอนหางมกหางดอกนะครับเนาะ ฮั้วเฉ่าเย่ารับประกันให้ครับผม งัวอยู่กับเขตจังหวัดยโสธรนะครับอำเภอบ้าติ้วครับผม เบิ่งลูกคนอีกเทื่อนึงครับ ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับเนาะใบหลอดมีให้ด้วยครับเด้อ สำหรับแฟนเพจแฟนครับ อยากได้ทั้งใบทั้งหลอดไปพร้อมนะครับเนาะมีให้ครับผม เนี่ยครับตัวลูกคน หนาเป็นหนาย่นเป็นย่นย่นเป็นย่นแล้วครับเนี่ย ครับหยางมาหาคน ตระกูลเคเอฟกับสีแนวนี้แหละครับผม มักหยางมาหาคนเนาะครับเนาะ ไม่ค่อยตื่นคน คนนะครับหลายเป็นหลายครับ หนังมัน บ่ผิดหวังครับแม่ลูกคมนี่ ได้การ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้แหละครับผม เป็นมักอยากได้ด่วนครับผม มาก่อนได้ก่อนมาด่วนได้ด่วนนะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ เนี่ยเขามาหาคนเนี่ยนี่เบิดเท่านั้นครับทั้งเชื่อง